สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้เรามาดูหอยทอดกระทะร้อนนะครับ ขายดีนะครับ ขายจะหมดแล้วดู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  นี่หอยหอยจะหมดแล้วเห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่ดูคุณปู นี่สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ยังทอดกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ นี่ครับน้ำมัน เปลี่ยนกระทะต่อกระทะนะครับ น้ำมัน อันนี้กินนี่หรือกลับบ้านครับคุณโป
บ้านครับ
กลับบ้านนะครับ นี่ห่อไปแล้วก็มีนี่นี่ลูกค้าสั่งแล้วเรามาเอานี่ นี่ใส่ภาชนะใส่กล่องกลับบ้านครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้ นี่นี่หอยหอยหอยจะหมดแล้วนะครับ วันนี้หมดหอยกี่โลครับพี่โป
สามครับวันนี้มาสามโลโควิด
โอ้วันนี้ โอ้โควิดนะครับสามโลนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับสามโลหมดแล้วนะครับ ควันท่วมเลยเป็นไง นี่ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านพี่ปูหอยทอดกระทะร้อนนะครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนนะครับหอยก็จะหมดแล้วนะครับ นี่พ่อค้าหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ครับพ่อค้า พ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ พ่อค้าหน้าตาหล่อๆนะครับ นี่หน้าตาน่ากินมากนี่เป็นไงเป็นไง ทอดกันกระทะต่อกระทะเลยนะครับ อร่อยครับการันตีได้เลยนะครับใครมาชิมก็ติดใจนะครับร้านนี้ครับ นี่อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มสูตรพิเศษเลยนะครับน้ำจิ้มทำเองเหรอครับพี่โป
ทำเองครับ
นี่น้ำจิ้มทำเองนะครับ อร่อยอร่อยน่ากิน ผมกินแล้วครับอร่อยครับกรอบ นี่ไง สุกแล้วพร้อมรับประทานแล้ว นี่ไง อันนี้กระทะเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะครับ รับประกันความอร่อยนะครับหอยทอดร้านนี้ การันตีจาก YouTube หลายๆท่านนะครับที่มาชิม ไม่ว่าคุณเอกปักหลัก ตลอนถ่ายคลิปนะครับ มากินกันหมดแล้วนะครับร้านนี้ การันตีความอร่อยได้นะครับ นี่นะครับจากหน้าปลาตานะครับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อี พี หน้าจะพาไปดูร้านอร่อยๆนะครับนี่ครับป้ายนี้เลยนะครับ หอยทอดกระทะร้อนนี่นะครับ ครับ อี พี นี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ